สำหรับวันนี้ครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ผม Cryveryvery อีกแล้วนะฮะก็หายไปนานเลยนะเพราะว่าไม่ว่างแล้วก็ไม่มีเกมจะเล่นนะฮะไม่ค่อยได้เล่นเกมก็ คือตั้งแต่เมื่อวานนะฮะกระแสออกมาเยอะมากสำหรับเกม Pokemon go นะก็มี น้องๆไลน์มาถามเลยอะ แบบ Pokemon go เปิดเซิร์ฟหรือยัง Pokemon go พร้อมให้เล่นหรืออะไรหรือยังนะทำไมโปเกมอนไม่มี นะก็ ว่าผมลองเล่นมาแล้วแหละแต่ว่าเล่นตอนกลางคืนเนี่ยเลยไม่ได้ไปไล่จับก็มีแค่ เนี่ย ตัวเริ่มต้นนะ มีแค่นี้นะ แล้วก็ดูรอบข้างว่าจะไม่มีอะไรเลยซึ่ง ข่าวออกมาชัดเจนเลยฮะสำหรับแอดมิน ผู้ดูแลเซิร์ฟของ Pokemon Go นะฮะคือจริงๆเนี่ย พวกที่มุดมามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ พวกที่มุด เอาเกมเอาลิงก์มาเล่นกันต่างๆอะเถื่อนๆเนาะเพราะว่าทางเซิร์ฟจริงนะฮะได้เปิดให้เล่นเฉพาะของออสเตรเลีย กับนิวซีแลนด์ นะครับ ซึ่งยังมาไม่ถึงไทยถ้าเข้าไปเช็คใน Play Store นี้เข้าลิงก์ไปนะฮะก็จะพบว่ามันยังไม่เปิดบริการให้กับประเทศของเรานะก็ไม่แปลกนะที่จะเล่นได้คือ ข้อเท็จจริงก็จะมีอยู่2อย่างนะว่าผู้ดูแลแบบปล่อยปละละเลยไปนิดนึงนะฮะแบบ ยังไม่ค่อยดูแลเซิร์ฟ เท่าไหร่นะว่ามีพวกมุดพวกอะไรหรือแบบที่2คือ ปล่อยให้ทุกคนได้เล่นก่อนนะให้รู้ว่าตัวเกมมันเป็นยังไงเหมือนเรียกน้ำย่อยนะฮะว่าตัวเกมสมบูรณ์แล้วนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็รออีกหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับ Pokemon Go นะฮะ ก็ไลน์มาถามกันเยอะเลยเนาะ ก็ไม่แปลกนะที่เราจะเดินไปเนี่ย เดินไปทั่วเลยออกไปนอกบ้านไปนู่นไปนี่ ไม่เจอบอลไม่เจอไอเทมไม่เจอโปเกมอนเลย นะฮะ ก็เนื่องมาจากว่า ตัวเกมยังไม่เปิดบริการในประเทศไทยครับผม เนาะ <laughs> เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ Pokemon Go จะมีข่าวออกมานะฮะว่าจะเปิดเซิร์ฟของประเทศไหนก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะ หาแฟนเพจหาอะไรดูเพราะผมก็หาข่าวจาก แหล่งหลายๆแหล่งอ่ะก็ไม่ดูจากที่เดียวเนาะเพราะว่าบางทีมันก็มีข่าวโกหกอะไรอย่างนี้ ก็ตั้งแต่มีข่าวออกมาก็เข้าไปอ่านในเว็บเพจนะก็บอกว่าเปิดบริการแล้ว อะไรประมาณนี้คนก็แห่ โหลดกันนะครับเพราะว่ารอมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมั้งนะ ซึ่ง teaser ออกมานี่ก็น่าสนใจมากสำหรับเกมนี้เนาะ เอาเป็นชัวร์ๆเลยแล้วกันเนาะคือยังไม่เปิดเซิร์ฟ บริการ นะฮะเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยเนาะก็ลองกันมาอีกหน่อยแล้วกันสำหรับ Pokemon go ก็ไขข้อสงสัยนะสำหรับน้องที่ได้ไลน์มาถามนะฮะ ถามว่า Pokemon go เป็นยังไงก็จะให้รีวิวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไปหาคนที่เขาได้เล่นทันมารีวิวก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ที่เขาได้เล่นมาแล้วนะไปดูตัวเกมว่ามันเป็นยังไงแล้วกันเนาะ เรียกน้ำย่อยมานิดนึง ส่วนวันนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ ชัดเจนแล้วว่า Pokemon go ยังไม่เปิดเซิร์ฟนะฮะก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> สวัสดีครับ